ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของร้อยตำรวจตรีสฤษดิ์และนางจำลองปิ่นนาคและนายจำรัดนางวันเพ็ญสุวรรณีที่บุตรสาวนางสาวสิริพรปิ่นนาคหรือแม็กกี้และบุตรชายพันตำรวจโทนเรศสุวรรณีหรือเอได้เข้าพิธีมงคลสมรสพร้อมจัดงานเลี้ยงฉลองพิธีมงคลสมรสขึ้นที่บ้านพักที่ตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องได้ร่วมฉลองพิธีมงคลสมรสกันอย่างทั่วถึงโดยได้รับเกียรติจากนายอัครเดชทองใจสดอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวและให้การต้อนรับทางคณะญาติผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเพื่อร่วมอวยพรและเป็นสักขีพยานให้กับคู่บ่าวสาวในงานพิธีฉลองมงคลสมรสกันอย่างอบอุ่น